แล้วกันเพราะผมเชื่อว่าคำว่าพี่น้องที่เคยต่อสู้กับผมเนี่ยอยู่ทั้งสองพรรค
บางทีเด็กรุ่นใหม่ไม่ทันนะ
ก็ไม่เป็นไรครับ
ไม่ทันยุคคุณที่คุณ
อย่าว่าแต่เด็กไม่ทันผมผมก็ไม่ทันเด็กเหมือนกันวันนี้
อ่ะเอาตามสบาย
ครับ ผมเรียนอย่างนี้นะฮะว่า สถานการณ์ที่มันเป็นเนี่ย มันต้องผนึกกำลังกันทั้งในภาคการเมืองและภาคประชาชนนะ สถานการณ์มันไม่ง่ายขนาดที่ การลงคะแนนเสียงเลือกตั้งออกมาและพรรคการเมืองกลุ่มหนึ่งรวมกันได้312เสียงเป็นรัฐบาลแน่ๆมันไม่โรแมนติกแบบนั้นยิ่งสถานการณ์เป็นแบบนี้มันยิ่งแหลมคมแล้วก็เปราะบาง ดังนั้นก็ขอให้กองเชียร์ของแต่ละฝ่ายเนี่ย จะรักจะสนับสนุนพรรคที่ตัวเองเชียร์ไม่ว่ากัน แต่ถ้าจะแสดงท่าทีถึงอีกฝ่ายอีกพรรคหนึ่งเนี่ยก็ขอให้ทนุถนอมหัวใจของกันและกันไว้ คนเสื้อแดงวันนี้ก็มีอยู่ทั้งในพรรคเพื่อไทยในพรรคก้าวไกล ท่านจะตัดสินใจเลือกยังไงเนี่ยผมเคารพแต่ขออย่าลืมว่า ครั้งหนึ่งเนี่ยเราเคยกินเคยนอนกลางถนนเคยถูกเขาไล่ยิงไล่ฆ่าถูกเขาไล่จับเอาไปขังด้วยกันเราเคยเจ็บด้วยกันทุกข์ด้วยกัน ดังนั้นท่าทีหรือคำพูดคำเขียนใดๆ ที่เราเคยรู้สึกเจ็บช้ำจากการถูกกระทำโดยฝ่ายตรงข้ามก็อย่าเอามาใช้ระหว่างกันในวันนี้ ส่วนน้องๆลูกๆหลานๆคนหนุ่มสาวคนรุ่นใหม่ขอให้ได้เข้าใจเถอะว่า ทุกคนน่ะอยากเห็นบ้านเมืองเดินไปข้างหน้า ทุกคนอยากจะสูดกลิ่นความเจริญ เหมือนกับที่หลายๆคนเขาพูดกัน
อันนี้เป็นคำของเด็กๆเขา
ใช่ครับแต่ว่าคำว่าความเจริญเนี่ยใครก็ตามไม่ว่าจะวัยไหนมันก็อยากสูดกลิ่นเข้าไปด้วยกันทั้งนั้นนะ ดังนั้น ถ้าจะมีอะไรที่มันเป็นความขุ่นมัวระหว่างทาง ขอให้มั่นคงกันไว้ก่อนขอให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงเขาทำงานของเขาไป ไอ้กระทบกระทั่งกันอยู่ระหว่างฝ่ายการเมืองเป็นธรรมดาของการจัดตั้งรัฐบาลผสมนะครับ มันไม่ใช่เพิ่งเกิดมีขึ้นมาในยุคนี้รัฐบาลผสมที่ไหนกว่าจะลงตัวจับมือชูกันได้ มันโต้กันไปเถียงกันมาอยู่ทั้งนั้นแหละครับ
คืออดีตอะผมเพิ่งทำข่าวมาหลายปี
ครับ
ในอดีตมันเป็นอย่างนั้น
ครับ
แต่ยุคหลังๆไม่ค่อยเป็น
ยุคหลังๆมันชนะกันขาดไงพี่ยุทธเพิ่งมาคราวนี้เนี่ยนะครับผลการเลือกตั้งมันต่างกว่าสมัยก่อน 2-3 เรื่องนะ ช่วงที่เพื่อไทยไทยรักไทยแข็งแรงเนี่ยชนะกันขาด
ไม่ค่อยมีปัญหา
มันไม่ต้องตกลงอะไรกันมากครับที่เหลือเขาก็มาร่วมกันได้เลยเพราะเขามากันไม่เยอะ แต่ว่าคราวนี้ พรรคที่1กับพรรคที่2ใกล้เคียงกันมาก ประการสำคัญก็คือพรรคที่1กับพรรคที่2เป็นพรรคขั้วเดียวกัน ซึ่งมันไม่มี
หรือว่า ฝั่งของที่4ที่5เขาเป็นคนปล่อย
ก็แน่นอนเขาได้ประโยชน์นะครับกับสิ่งที่มันเป็นอยู่เนี่ย ยิ่งเขย่า ให้องคาพยพของพรรคร่วมนี้
ให้ระแวงอ่ะ
รวนเท่าไหร่เนี่ย เขาจะมีโอกาสมากขึ้นเท่านั้น
อืม
คือมันฟรีคิกพิยุทธ์
เออ
นะฮะถ้ากำแพงของฝ่ายป้องกันเนี่ย มันโดดไปโดดมา
เออ
นะครับ มีโอกาสที่จะยิงเข้ามากนะครับ
เออเออ
ดังนั้นวันนี้นอกจากพรรคการเมือง 7-8 พรรคเขายืนเป็นกำแพงแล้วกองเชียร์ต้องนอนข้างหลังด้วยครับ
เผื่อมันยิงลูกเลียดแล้วตอนเราโดด
ถูกต้องฮะใช่กันไว้ให้หมด
คาดไม่ถึงใช่ไหม
ถูกต้อง
เออ
คืออย่าประมาทนะคนพวกนี้
อืม
ไม่แล้วเขาจะอยู่ยังไงเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตายเลย
โอ้ยพิยุทธ์
คิดในมุมเขาอ่ะ
เขายึดอำนาจมาเขายังอยู่ต่อเขาเขียนกติกาเองเขาตั้งสวมาเองเลือกตัวเอง
เออ
สวยกมือเป็นข้าวกะเพราไข่ดาวเลยนะครับอาหารตามสั่งสั่งยังไงยกอย่างนั้น
อ๋อเรียกข้าวกะเพราไข่ดาวเหรอ
อาหารตามสั่งครับ
เออเออ
มันจะไม่ได้มีที่ร้านเยี่ยมใต้ร้านเยี่ยมใต้มันจะเป็นแกงส้ม
อาราคาส เออ
ทีนี้เอากลับมานี่กลับมานี่
เออ
พี่ก็พาผมโฆษณาร้านผม
เออเออ
ทีนี้ยังอยู่ของเขาเฉยๆเลย
อืมอืม
อืม
ดังนั้นผนึกกำลังกันไว้ให้แน่นเถอะครับ
แต่ว่ามันมีความรู้สึกไงคือ